เดี๋ยวทุกคน
สวัสดีกูไป
วันนี้ วันนี้เราได้ปืนใหญ่มิตินาวมาค่อนข้างจะใช้เวลาใช้ใช้ประโยชน์ได้ดีมากในโชว์เลย <laughs> โอ้โห เอามาตอน รอมันได้ไหม
เฮ้ย
กูรออยู่กูรออยู่ กูรออยู่ มันบักแล้วมัน เฮ้ย มันบี้
ไม่ได้
ไม่พี่ด้านไหน
ไม่ด้านใน
ที่ไหน
เดี๋ยวแล้วเข้ามาส่วนลึกแล้วไง
โหตรงนี้กูไม่ชอบเลยต้องอ้อมเยอะเลยอ่ะ
ไม่เยอะ
นี่ไงตรงนั้นอ่ะ
อย่างนี้
มีแสงอยู่
เฮ้ย
เข้าไปถ่ายใกล้ๆอ่ะอุ๊ย ถ่ายเลยจังหวะนี้แต่ไกลมาก ใส่โทรศัพท์ ตายเลยเป็น